By โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม
นะครับจับลูกครับนักกีฬาจับลูกนะครับ ทีมไปรษณีย์ไทยนะครับหมายเลขหนึ่งสมชายอุ่นอำไพ หมายเลขสองสุกฤตทาตีพิทักษ์ หมายเลขสามธีรศักดิ์กลิ่นศรีสุข หมายเลขสี่ธนากรลิศลานชัย หมายเลขห้าชาญณรงค์มอนมีเพชร หมายเลขเจ็ดเอกชัยมาสุข หมายเลขแปดบุญฤทธิ์สุขลอยเจ้านุนะครับอ้าว ครับสี่สิบนาทีครับไปรษณีย์ไทยนะครับเจ้านินมาบ่วงขึ้นมาเก๋ไหลละสิบสองคะแนนดูให้มันไปเลยนะเดี๋ยวดูเบอร์เจ็ดนะนี่ละเบอร์หนึ่งประเทศไทยสามสมัยซ้อนน็อกเอาสนามหลวงชนแล้วประคองขึ้นมาเอพันลามสิศีรษะขึ้นมาสิบคะแนนใส่ไปเลยโอ้โห อะไรเนี่ยจะทำสถิติใช่ไหมเอามาไหลขึ้นมาสิบสองไม่จะบีเอา ศีรษะขึ้นมาสิบคะแนนใส่ไปเลยโอ้โหพ่อยอดแม่นพ่อนุ เอาซะประคองขึ้นมามาบ่วงมือสิบห้าไหมไหลละสิบสองหรือเปล่าประคองขึ้นมาใหม่ไหลละสิบสองสิประคองขึ้นมาเอานินเอา เอานินศีรษะขึ้นมาสิบไหม ไหลสิบสองคะแนนพ่อเก๋ เอกชัยมาสุขโอ้โหสุดยอดของประเทศไทยชั่วโมงนี้ล่ะคุยไว้ได้เลย ถ้าท่านได้ชมนะ
หมายเลขเจ็ดไหลเต็ม
ชมเจ้าเก๋นะท่านคุยได้เลยนะครับนี่คือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยพศนี้ขึ้นมาบ่งมือสิบห้าไม้ยางประคองขึ้นมาขึ้นมาบ่งมือเจขาวยังพิ้วอยู่เอาซักประคองขึ้นมาใหม่ศีรษะเจ้าวินอีกสิบคะแนนใส่ไปเลยเอาซะประเกาะสีชังบ่วงลูกนี้ด้วยโอ้โหยอมใจกันเอาให้น้ำลายไหลพับเพียบบ่วงมือสิบห้าคะแนนโอ้โหกินอะไรกันมากอไก่วันนี้โดดกันมันเหลือเกินไหลเจ้าเอกสิบสองคะแนนมันโดนกันไม่ได้เลยเอาซะโอ้โหนี่กอไก่แท้ๆเลยไหลขึ้นมาอีกอืมประคองขึ้นมาใหม่เก๋พระรามสิบห้าคะแนนกินอะไรกันมาเฮ้ยโอ้โหลุงเหน่ง สุดยอดนะโอ้โหเนี่ยละใส่กันแหลกละเจ้านินว่าไง อย่างนี่ข้างบนมือสิบสองไม่ชนประคองขึ้นมาใหม่ศีรษะขึ้นมาสิบหรือเปล่าใส่ลงไปเลยโอ้โห
หมายเลขแปดหก
ไปรษณีย์ไทย
ศีรษะเต็ม
โอ้โหหมายเลขแปดคือหมายเลขหกไปเลยนะเอาพับเพียบสิบห้าไหมใส่แปดก็ได้เอาตัวสำรองเขาไหลขึ้นมายางประคองไปขึ้นไปใหม่เอทุ่งเข้าไปยางไหลขึ้นมาสิบสองไม่จะบีเออโอ้โหอะไรเนี่ย มีทั้ง เอ มีทั้ง บี โอ้โหไอไอ ซีนี่นั่งชักบ่วงอยู่เอายังมาบ่วงเบอร์สอกขึ้นมานี่คือทีมที่ นับว่าจะเป็นแชมป์คืนนี้ล่ะเออไหลสิบสองคะแนนแล้วลงนิ่งบ่วงนิ่งโอ้โห แล้วมีเกาะสีชังคอยอยู่เนี่ยขาวบอกเออโดดเข้ามา สอกขึ้นมา อืมเอาซะ ประคองขึ้นมาซะไหลสิบสองไม้ไหลขึ้นมาอีกทีหนึ่งประคองแปรขึ้นมาใหม่สอกสิบคะแนนใส่ไปเลย โอ้โหพ่อนิน โดดขึ้นมาอีกทีนึงประคองขึ้นมาไหลขึ้นมา ทีนี้ก็เอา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 ฆ่าลูกนะ กอไก่เขาฆ่ากันเก่ง สีไหลขึ้นมาอีกพระรามสิ ขึ้นมาบ่งมือละศีรษะขึ้นไป ไหลขึ้นมาพระรามอีกทีปุ้มปุ้ยศีรษะขึ้นไปสิบไม่ยังเอาเอา เอาซะพ่อนุเอาพ่อนุเอามั่งพ่อนุโดดใส่ขึ้นมาประคองแปรขึ้นไป นินว่าไงศีรษะขึ้นมาข้ามบ่วงมือ สอก ประคองขึ้นมาบ่วงมือสิบห้าไม้เสียขาวว่าไง ศีรษะขึ้นมาสิบสี่ศีรษะขึ้นมาสิบคะแนนใส่ไปเลยโอ้โห คัดมาสุดๆทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยชั่วโมงนี้สิบห้าคะแนนไหมประคองขึ้นมาขึ้นมาบวกมืออีกสิบห้าคะแนนโอ้โห หายใจไม่ทันเลยละเสียขาวประคองอีกทีนึงฉันโดดใส่ขึ้นมาประคองไว้ใหม่โอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะขึ้นมาหมุนมือสิบห้าไม้ยางประคองขึ้นมาแต่ตั้งขึ้นไป ไหลสิบสองไม้เออใส่ไปเลยนี่ละ ระดับประเทศไทยนะครับเอาซะเอาซะมาหมุนมืออีกสิบห้าไม้ชนประคองขึ้นมาใหม่ศีรษะอีกสิบสี่ยังศีรษะขึ้นมา
หมายเลขห้าใหม่เอี่ยม
แต่ตั้งขึ้นไป ข้างบวงมือสิบสองไม้ประคองขึ้นมา พระรามสิขึ้นมาเป่าบวงมือแหม เอาใส่ขึ้นมา ขึ้นมาอีกทีหนึ่งสิบห้าไม้ไม่ปิ้นประคองขึ้นมานินศีรษะขึ้นมาเก๋ทิ้งศีรษะสิบไม้ชนประคองขึ้นมาใหม่ไหลละสิบสองสิประคองขึ้นมาขาวประคองใช่ไหมเนี่ยศีรษะอีกทีหนึ่งที่ชนประคองอีกทีหนึ่งนินว่าไงเก๋เอาแล้วใส่แล้วยัง ยังเอาใหม่ เอาใหม่ เอาสะไหลขึ้นมาสิบสองคะแนนใส่ไปเลยสองร้อยละกับอีกห้านาทีเอาประคองขึ้นมาโอ้โหห้านาทีตีกันสองร้อยหรือเอาเอาเอาสักสี่สิบนาทีเท่าไหร่ โอ้ถ้าคำนวณกันเป็นทฤษฎีพันหกเลยเหรอยังไม่ถึงนะครับพันหกนี่ถ้าไม่มีเต็มนะครับผ่านนะครับอันนี้ลองท่าละสามครั้งเอาท่าลูกสิบห้าสิบห้ามันหมดไปครึ่งแรก เอาสักสิบห้าคะแนนข้ามมือมือขึ้นมาอีกขึ้นพับเพียบขึ้นมาเก๋พระรามสิ ศีรษะเสียขาวฉันไหลกลับไป พระรามละศอกเจ้าบีเจ้านินประคอง เสียขาวประคองขึ้นพับเพียบบวม ศีรษะสิบคะแนนไม่ยังเอาใหม่เอาใหม่ พระรามสิ เอาเอาซะเก๋โดดใส่ละสิบห้าไหมเออมีรัวละนี่ละคนเดียวสามร้อยกว่าคะแนนนะครับของสนามหลวง เราจะตัดไอ้รูปนั้นมาให้แล้วไม่มีเวลาทำที่องค์สนามสยามกีฬาล่ะที่เจ้าเก๋ก็โชว์ทุกท่าเลยที่มีอยู่เอาซะจริงๆมีสามสิบท่าในตำราเก๋ก็โชว์ไว้ยี่สิบหกท่านะครับ เอาซะม้าบ่วงมือสิไหลขึ้นมาประคองขึ้นไปข้างบ่วงมือประคองแปรขึ้นมาขึ้นมาบ่วงมือ สิบห้าคะแนน โอ้โห พ่อเอพ่อปุ้มปุ้ยโอ้โห พ่อโดดอีกแล้วประคองขึ้นมาใหม่นินโดดใส่อีกสิบห้าไม่ประคองอีกทีหนึ่งนินโดดใส่ขึ้นมาเก๋ศีรษะอ่อนไปหน่อยนินศอก ประคองใหม่เอโดดม้าบ่วงละประคองขึ้นมาเก๋ว่าไงโดดสิบห้าไหมไหลขึ้นมาอย่างประคองขึ้นไปเจ้านินสีใส่สิบคะแนนใส่ไปเลยมันไหมมันตบมือหน่อยสิครับเออถ้ามันมันนะ สิบห้าคะแนนใส่ไปเลยบอกแล้ววันนี้เอาสุดๆของประเทศไทยมารวมไว้ที่นี่ ขึ้นพับเพียบวงมืออีกสิบห้าคะแนน
หมายเลขสองครับบ่วงเต็ม
นี่แหละครับ นี่แหละครับระดับประเทศไทยนะครับ นี่ละคัดมาหมดแล้วอือหือเหนือวันนี้ไม่มีอีกแล้วเอาสักศีรษะขึ้นมาขึ้นมาบวกมือสิบห้าไหมขึ้นมาบวกมืออัดขึ้นมาประคองแปรไว้แปรตั้งขึ้นมาขึ้นมาบวกมืออีกสิบห้าสิไหลละเทขาวเอ๋ยประคองขึ้นมาใหม่แคมว่าไงแคมโดดสิบห้าคะแนน โอ้โห สองแปดหกเอาประคองขึ้นมาใหม่แคมโดดอีกทีหนึ่งศีรษะอีกสิบไม้ใส่ไปเลยเสียขาวเขา ประคองขึ้นมา ตกใจเลยพนินอืม เอาซะนินโดดสิบห้าไม้ยางประคองแปรขึ้นมาเสียขาวไหลขึ้นมา นี่เงินล้านทั้งนั้นเลยนะครับเบอร์สามเบอร์เจ็ดเบอร์สี่นะครับเสียขาวนี่รับเงินล้านกันมาแล้วนะครับตะกร้อวงทีมชาตินะครับ ตะกร้อวงทีมชาติเนี่ยถ้าใครเคยดูก็โอเคนะครับแล้วก็มีตะกร้อลอดห่วงสากลนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์สี่เป็น นักกีฬาทีมชาตินะครับเสียขาวก็
โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี